บันทึกลึกลับ
28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วงพร้อมชาวบ้านกว่าร้อยชีวิตต่างระดมค้นหาเด็กชายอายุ 8 ขวบที่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับภายในผืนป่าแม่วงจังหวัดนครสวรรค์หลังจากที่เพิ่งกินข้าวมื้อเที่ยงกับพ่อเสร็จเรียบร้อย
ก็นั่งกินข้าวอยู่กับผมตอนเที่ยงสองพ่อลูกแม่เขาไปทำงานไปเสียบมันอิ่มแล้วแกก็ถือชามข้าวออกจากห้องมาพ่อจ๋าล้างชามให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูจะไปเที่ยว
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานกว่าร้อยชีวิตถูกจัดแบ่งเป็นทีมค้นหา 6 ชุดปูพรมค้นหาในรัศมี 5 กิโลเมตรของป่าแม่วง
ใช้GPS ครับแผนที่ GPS คือระยะหาคือว่าจะปูพรมกันไปเป็นกิโลกิโลไปคือใช้แบบโลกวงกลมคือหาไปเรื่อยๆหาทีละ1กิโลออกไป1กิโลกิโล5โลถึง5โลอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆ
เมื่อทุกฝ่ายรับทราบแผนการค้นหาทุกคนต่างรีบออกกระจายกำลังตามแผนที่วางไว้ทันทีเพราะทุกนาทีที่ผ่านไปมันหมายถึงลมหายใจของน้องป๋อเพราะหากหลงป่าจริงโอกาสที่เด็กวัย 8 ขวบจะมีชีวิตอยู่รอดภายใต้ผืนป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายนั้นเป็นไปได้น้อยมากแม้จะมีสุนัขติดตามไป1ตัวก็ตาม เกือบ 24 ชั่วโมงที่หายไปแม้จะได้เห็นสุนัขเดินกลับออกมาจากป่าแต่ทว่ากับจิตใจของผู้เป็นพ่อมันแทบไม่มีผลแต่อย่างใดด้วยไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดที่ทำให้สุนัขตัวนี้ยอมทิ้งลูกของตนแล้วเดินออกจากป่าเพียงลำพัง24 ชั่วโมงพบเพียงสุนัขอีก 48 ชั่วโมงต่อมาอย่างไร้วี่แววน้องป๋อช่วงเวลา 3 วันของการค้นหาแทบทุกอนูของพื้นป่าในรัศมี 5 กิโลเมตรที่ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของมนุษย์ศาลเจ้าพ่อดาวเรืองแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนความหวังครั้งสุดท้ายที่จะทำให้ทั้งพ่อและแม่ได้น้องป๋อกลับคืนมาสู่อ้อมกอดของตน
ผมก็บนไว้ว่าแค่ว่าได้ลูกชายกลับมาเป็นๆนะจะบวชให้
ไม่เพียงเจ้าพ่อดาวเรือง ยังมีร่างทรงอีกหลายสำนักที่ผู้เป็นพ่อเดินทางไปขอความช่วยเหลือเพื่อให้ช่วยทำบางสิ่งบางอย่างเปิดทิศเปิดทางให้พบน้องป๋อ
ร่างทรงนะเขาบอกว่าเด็กยังไม่ตายบอกว่าเด็กอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้ไปตามกลับมาได้เลย
แม้จะค้นหาไปแล้วแต่เพื่อความสบายใจของผู้เป็นพ่อเจ้าหน้าที่จึงวางแผนค้นหาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของผืนป่าตามที่ร่างทรงบอกอีกครั้ง การค้นหาซ้ำสองตรงจุดเดิมผ่านไปไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็พบร่องรอยบางอย่าง
กำลังเดินเลาะตามห้วยกลับมา ไปเจอรอยใหม่เลยเป็นรอยเท้าเด็กเดินมาคลองหลังหน่วยเนี่ยในแผนที่เขาเรียกว่าคลองไม่เล่คราวนี้พวกเราก็กลับมาถึงเที่ยงวันก็มาวางแผนกันเดินอีกทีนึง
หลังวางแผนค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้งหลังกระจายกำลังไปตามลำคลองในผืนป่าตามรอยเท้าที่พบเสียงวอจากเจ้าหน้าที่หนึ่งในทีมค้นหาก็ดังขึ้นพร้อมกับคำพูดที่ทำให้ทุกคนดีใจและโล่งใจ
ครับทุกอย่างครับ 2 8ครับขอพิกัดครับ 8ครับขอ0 0ครับ
ปกติทุกอย่างครับปกติทุกอย่าง
ปลอดภัยดีฮะ
เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาไปพบน้องป๋ออยู่ที่บริเวณลำคลองในป่าที่อยู่ห่างจากบ้านของพ่อแม่ไปประมาณ2 กิโลเมตรโดยตามลำตัวใบหน้ามีบาดแผลจากการถูกหนามของต้นไผ่หินจากลำธารบาดจนเป็นรอยหลายแห่งและมีสภาพจิตใจที่ยังตกอยู่ในอาการหวาดผวาร้องไห้ตลอดเวลา ความรู้ก็น่าจะเพียงชั้นป.2 หรือป.3 ประสบการณ์ชีวิตก็เพียง 8 ปี กลางวันจะหวาดกลัวไหม กลางคืนจะนอนอย่างไร เสียงป่าจะทำให้น้องหวาดผวาขนาดไหน ไม่นับรวมอันตรายจากแมลงและสัตว์ป่าอีกมากมาย ไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนี้จะมีชีวิตรอดอยู่ในป่าได้ถึง 4 วัน ที่สำคัญในวันที่เจ้าหน้าที่พบน้องป๋อในผืนป่า น้องกลับไม่มีอาการตื่นตกใจหรือหวาดกลัวแต่อย่างใด
สภาพน้องเขาตอนนั้นนั่งเล่นน้ำ
ไม่ลองครับก็มีสภาพอิดโรยก็อย่างที่เห็นนะครับ
สภาพดีแต่ผอมหน่อยครับก็นั่งอยู่ครับ
จะเพราะความหวาดกลัวที่เห็นคนจำนวนมากหรือเพราะเหตุใดก็ตามทุกคนที่เห็นน้องป๋อร้องไห้ต่างพยายามเข้าช่วยเหลือปลอบโยนและทำทุกวิถีทางที่จะพาน้องป๋อไปให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
ดีใจครับ เต็มอก แบบเต็มที่ ดีใจเต็มที่
ทุกคนต่างดีใจที่ช่วยน้องป๋อออกมาจากป่าได้หลังจากทุ่มเทแรงกายแรงใจออกค้นหาถึง4 วันแต่ทว่าความดีใจนั้นกลับซุกซ่อนความสงสัยไว้อย่างมากมาย ข้อสงสัยหลายเรื่องที่ยังคาใจทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก็คือน้องป๋อเข้าไปในป่าทำไมน้องป๋อใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างไรน้องป๋อกินอะไรนอนอย่างไรและน้องป๋อไปเล่นในป่ากับใคร
เขาบอกว่าเขาไปหาแม่แล้วก็หลงหมาพาวิ่งแล้วหมาก็หนี เขาก็เดินเลาะตามคลองมาเขานอนมาเรื่อย เล่นน้ำมาเรื่อย ถามว่าหนาวไหมบอกไม่หนาวเขาบอกกินน้ำเลยครับเขานอนอยู่กลางคลองเลยครับข้างแม่น้ำเลยข้างไอ้หนองน้ำ
ถามว่าเรื่องป่าหลงอะไรความลึกลับมันก็มีหลงมั่งหลงมั่งก็โตมีคนโตเคยมีบ่อยแต่เด็กครั้งแรกคนแรกทั้งเก่งก็ไม่เกิน คืนนึงตอนเช้าก็กลับได้ ก็ไม่รู้จะฟังจากแม่เด็กนะจากตัวเด็กก็เล่าให้ฟังว่ามีเขาไปอยู่กับคนแก่มีอยู่ไปอยู่กับเด็กอะไรประมาณเนี้ย
มีคนมาเรียกเด็ก
เด็กเหรอ
ผู้หญิง
ยังไงฮะเข้าไปเล่นกับเขาในป่าเหรอ
ครับ
แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ดีครับ
บอกว่าอยู่สบายอยู่ดีสบายน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ การอยู่กันกินนี่โอ้ขนมนี่เพียบแต่ก็มีเพื่อนเล่นเยอะแล้วก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงว่ามาพาเขาไป
มีคนแก่คอยดูอยู่ไม่ให้ดื้ออะไรเงี้ยห้ามดื้อห้ามวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
ไม่ทราบครับมันป่ากว้างปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์อย่างเดียว
ความเชื่อแต่ละบุคคลนะแต่ผมว่ามันก็3 วันก็4 คืนมันยากนะผมถามว่าไม่มีใครรู้อะสิ่งที่เราไม่เห็นนะเนาะผมก็ไม่เคยลบหลู่มาอยู่ที่นี่
เชื่อนะผมเด็กขนาดนี้อยู่ได้ถึง3 คืน 4 วันเนี่ยอดข้าวอดน้ำนี่ผมได้ เชื่อ
วันแรกวันสองยังไงก็ถือว่าที่อยู่ได้ก็เก่งมายิ่งมาวันสามยังไงก็ไม่รอดถือว่าไงก็ไม่รอดนะทุกคนนะคือทำไงก็ว่าคงต้องเจอแต่จะรอดแต่คงจะยากแต่มันก็สิ่งที่เหลือเชื่อ
ไม่ว่าเด็กชายป๋อจะเข้าไปในป่าเพราะเหตุใดและใครเป็นผู้ดูแลน้องป๋อในป่าตลอดระยะเวลาทั้ง4 วันคงมีเพียงน้องป๋อเท่านั้นที่จะสามารถยืนยันความจริงได้ด้วยตนเองแต่ถ้าใครเชื่อในคำพูดของน้องป๋อก็ไม่เสียหายที่จะปฏิบัติตนหมั่นนั่งสมาธิเจริญภาวนาไปที่ไหนก็สามารถแผ่เมตตาให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหมั่นสะสมกุศลด้วยการทำทานรักษาศีลเพื่อให้สิ่งที่มองไม่เห็นได้รับรู้ความปรารถนาดีของเราเขาก็จะคุ้มครองเราไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามที่เราเรียกกันว่าเทวดาคุ้มครองนั่นเอง
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับ พิสดารและตำนานความเชื่อ ส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ ตามที่อยู่นี้
ไฟที่คนไม่ได้จุดเปลวเพลิงที่คนไม่ได้ทำหลายสิบครั้งที่ลุกไหม้ขึ้นเองต่อหน้าต่อตาไขปริศนาปรากฏการณ์ลึกลับแห่งเปลวไฟอาถรรพ์ปู่พญานาค แสงไฟเหนือทุ่ง ฝนปริศนา ความตายที่ไร้คำตอบ ปรากฏการณ์ลึกลับ พิคเนตใต้ดิน